อันแบบนี้นะเคยเคยลองหรอบ่
อื้อเฮาบ่ฮู้
บ่เคย
โดย
กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะมาพบกันในมื้อนี้แม่น้องมินตาก็เปิดคลิปอยู่ในรถพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าทางเฮานี่ก็สิได้เดินทางเข้าไปในเมืองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็สิได้ไปส่งทางหลานสาวกับฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาก็หลายวันแล้วจักทางใดล่ะพุ่น สบายดี
สวัสดี
อ่ะเพิ่นสิกลับฝั่งไทยแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ ก็สิได้ไปส่งทั้งหลานสาวอยู่พุ่นละขัวมิตรภาพไทยลาว ก็ก่อนสิไปก็สิได้แวะ อ่าทางเฮือนของน้องพามีก่อนพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่ามีทาง อ่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็คือทางลุงซักอะไรพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นมา อ่าเยี่ยมยามทางอานา ครอบครัวของแม่น้องมินตาเนาะอยู่ในเมื่อก่อนน่ะเนาะเพิ่นก็ได้ฝาก อ่าไม้เนาะบ่นะ
แม่น ฝากไม้มาให้ทางบ่าวพามี
มี มีไม้พี่น้องเอ๋ยทางเฮาก็จะได้เอาไปมอบให้ทางน้องพามีเพิ่นมานี่ก่อนจะ ก่อนจะอาณาไปส่งทางน้องเพ่งมาก็จะได้เวทางเฮือนของน้องพามีก่อนพี่น้องเอ๋ย อ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่มื้อนี้ก็ได้ทางเฮาก็จะได้เวไปเข้าไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่เนาะ
ยังบ่เคยมาเทื่อได้แม่มินตาเนาะ
<laughs> แม่นยังบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ๋ย
เคยมา
ครั้งแรกได้นี่เนาะก็สิเวเข้าไปเบิ่งก่อนว่าเฮือนซานของน้องเพิ่นเป็นจังใดพี่น้องเอ๋ยเคยเห็นแต่อยู่ในคลิป โอเค จังใดก็เข้าไปติดตามรับชมนำกันเลย ตอนนี้ก็มาฮอดบ้าน น้องพามีเป็นที่เฮียมห้อยพี่น้องเอ้ยป้า พี่น้องมินตามาข้างแรกพี่น้องเอ้ยมาข้างทำอิฐเด้อนี่นะ ป้า
ไปดีเลย
สบายดี
ตรงนี้
อู้
อุ่นหรือว่า
<laughs> เงียบคักกะลีเนาะลาตรี
โดยอันนี้ตู้คนอยู่ไหนบ่ได้ออกมา
อืม อ่ะ ว้า โอ้สบายดีสบายดีอีกเท่านึงลาตีนะ
สบายดี
น้องลาตีพี่น้องเลย ครั้งแรกแม่น้องมินตามาฮอดเฮือนเพิ่นมื่อนี่ <laughs> มาฮอดเฮือนน้องลาตี
กินน้ำก่อน
ยายอยู่ช่างใดล่ะอยู่ใน
อัน อยู่ไหน
อยู่ในบ่อืมพามีไปใส่ลาตี
อันไปถ่ายคลิป
เพิ่นไป
ไปถ่ายคลิปกับเอือลำพร
โอ้ไปหาถ่ายคลิปบ่
โดย
บ้านบ้านเจ้านี่คือเงียบคักแท้ลาตี
เหมือนบ่ค่อยมีคนเลย
โอ้
อันเพราะว่าอยู่ไกลหมู่
บ้านอยู่ไกลหมู่แน่เนาะ โอ้สวนก็มีแต่ไม้สังไพ่เนาะอะนะ
โดยของอันนั้นจะเป็นของสวนสวนเจ้าของดินเพิ่น
โอ
มาใหม่ของไผ่หลาย
้ ทอบ้านของน้องนี่ทอรอบรอบหัวนี่บ่
โดย
อืมก็ได้ยินก็เคยเห็นแต่อยู่ในคลิปบ่เคยเข้ามาจักเทื่อบ่นะเพิ่นพาเข้ามาวันนี้ <laughs> เพิ่นก็ว่าหลงทางแล้วว่าซั่นถามคนเข้ามาได้เมื่อกี้นี่
โดย อ้ายเพิ่น
เราเคยเข้ามาอยู่เทื่อนึงแล้วว่ะ
อืม
โอ้ราตรีนี่อยู่กับ ยายนี่บ่
อืมโดย
กับพามี กับอ้าย
อยู่สามคน
สามคนเนาะ
โดย
อืม ก็เห็นแต่อยู่ในคลิปเพื่อนชาติเพิ่นกับโอ้พี่น้องกันแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ อยากกินหน่อไม้ก็สบายแล้วเนาะราตรีคุณคนปลูปลูอยู่ <laughs> เออ
โดย เออ แม่นออกหลายอยู่ แถวบ้านเอื้อยมีบ่น้อยสังไผ
หน่อไม้สังไพมีอยู่
อืมถ้าบ่มีว่าสิเอาให้
พอได้ อ๋อพอได้กินอยู่
มันออกหลายเพราะว่าฝนตกช่วงนี้ก็
แม่นแม่น โอ้คือว่าคือเห็นนั่นลงคลิปมันไปถ่ายทำ เอ็ม วี ไปถ่ายอยู่ไสสนะ
อ๋อถ่ายอยู่เตาถ่าน
เตาถ่านเพิ่นบ่
โดยอยู่แถวอันจุดถ่านแต่เก่าเรือนเก่าพุ่นแหละ
โอ้
แบบถ่ายอยู่พุ่นแล้วก็มาถ่ายอยู่พี่อีก
ถ่ายอยู่ นี่ถ่ายอยู่นี่น้ำแล้วเหรอบ่แล
อ่าแล้วแล้วมีแต่แบบอันรอเพลงออกมาเพราะว่ายังอันบ่แล้วแบบว่าเพิ่นอัดมายังบ่แล้วหั้นนะ
โอ้
ก็ยังบ่โดนอยู่ <laughs> ยังบ่โดนปานใด
ยังบ่โดนปันใดก็สิได้อันนั้นแล้วนะ
อืมโดย
เพลงอีหยังได้เรียร้องเรียบร้อยแล้วบ่ห้องเรียบร้อยแล้ว
ห้องเรียบร้อยแล้ว
<laughs> พอดีว่าเมื่อนี้ก็มีทางอะนะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากของมาให้ ก็ คิดว่าสิให้อะคิดว่าสิให้พามีแหละเนาะ โอ้ยก็จังแม่นจังแม่นเพิ่นถามทางด้านกับพี่น้องเลยเพิ่น <laughs> บ่เคยมาจักเทื่อทางเฮาก็ได้เพิ่นถาม บ่น่าจะก็บอกเพิ่นนะแม่
มา เยี่ยมน้องราตรี
<laughs> เห็นน้องราตรีอยู่คนเดียวเงียบๆเนาะ
โอ้
บ่ค่อยพบเพิ่นพามีก็ได้เนาะ
โดย
สงสัยถามว่า สงสัยถามว่าน้องชาสติ๊ก
ทาสติ๊กแดงวะ
เสียงข้างหลังเสียงคอย
โอ้รัต ราตรียังบ่บ่เคยใช้ไม้บ่
อันเทื่อหนึ่งนะมีเพิ่นซื้อมาให้อันแบบว่าเพิ่นพาเงินมาให้ซื้อเทื่อนะแต่ว่าเอาอันที่ว่ายังดอกอันน้อยๆยาวๆนะ มาใส่เลยบ่ได้
บ่ได้บ่
ให้อ้ายเฮาไปเบิดเลย
อ๋อ
มันบ่เข้ากัน
เวลา
อันนี้เด้เคยบ่
เวลาเราใช้นี่เราเชื่อมบลูทูธบ่เชื่อมบลูทูธบ่เฮ็ดแนวใด
อันนี้บ่ อืม บ่มีแต่แบบเราเสียบเข้าแล้วก็
พาน้องไปนอกกันไปลูกพาเอื้อยไปมาไปไปซื้อนมไป
แบบเราเอาใส่เอิกเรานี่แหละ อาจจะเปิดในเครื่องมันเลย
ยับ
โอ้มันมีปุ่ม
ยับเข้ามาอีก
มีปุ่มเปิดเนาะ
แล้วเราก็บ่รู้คือกัน
อันแบบนี้น่ะเคยเคยลองหรอบ่
อืม อืมเราบ่รู้
บ่เคย
อืมโดย
บ่เอาเอาโทรศัพท์มาลองของด้วย
บ่
ลองลองเบิ่งเนาะมันถูกบ่
ลองเบิ่ง
ไปเอากัน
เฮาอ้ายก็ยังบ่เคยใช้เดะก็สินั่น
ยังใช่เฮาบ่เป็นละตีเว้าลาย
บ่าวพามีเพิ่นสิเป็นอยู่ดอกเนาะ
ไปหรอก เนี่ย
เอ่อ อามาวันนี้กับพี่น้องเลยแม่น้องมินตาเนาะ เอาของฝากมาให้ทางน้องพามีเพิ่นแต่ว่ามากับพอดีบ่พบบ่พ่อเพิ่นพี่น้องเลยพ่อแต่น้องราตรีเพิ่นอยู่เฮือน ก็เลยสิได้ให้ทั้งน้องราตรีนั่นแหละเก็บไว้ให้น้องพาพามีเพิ่นหรือว่าถ้าอานาพามีมีแล้วก็ ขอได้ก็ได้
อืมโดย
<laughs> เนาะเนื้อราตรีได้แล้วบ่
ยังบ่มี
เออถ้าว่าอ้ายเพิ่นมีแล้วก็ขอน้ำอ้ายเพิ่นก็ได้สุดแล้วเนาะเอาลองเบิ่งหลาย
เฮ็ดบ่เป็น
บ่ยังบ่เคยใช้บ่เจ้ากะ
เขาเคยใส่จักเทื่อมีแต่
พากันเฮ็ดเบิ่งดูพากันเฮ็ดเบิ่งดู
มีแต่เก่ามีสองอันแบบว่าเพิ่นซื้อให้หั้นนะแต่ว่า
อืม
เราใส่แล้วมันบ่เข้ากับโทรศัพท์เรา
โอ้
โอ้
แต่ว่าอันราคาเบิ่งอันที่ถูกกว่านี้
อันนี้มาแต่ต่างประเทศคนไหนแคนาดาคนไหนนี่
เบิ่งเบิ่งตูดมันนะ อวยมาให้อ้ายเบิ่ง
อันนี้บ่
จักเพิ่นก็สิมีก้นมันมาหยังในถุงยางหั้นเด้ เราก็บ่รู้บ่เคยใช้
ลองเบิ่งเนาะลาตีบ่เคยใช้คือกันเอ้ยก็ได้
ลองเบิ่งก็ได้
หากย่านแต่ย่านแต่ก้นนี่แหล้วบ่ถือตูดเพิ่นนี่เนาะ
เด้ในถุงยาง หือเอาในถุงยางอีกถุงยางอีกนี่
อืมบ่ได้ อันนี้อันใหญ่
ในถุงยาง
อันนี้บ่
ไอโฟน ติอันนี้
แต่เชื่อม Android ได้เพิ่นเพิ่นว่า
นี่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 ลาตี
อืมเอาตัวนี้
เอาตัวนี้เสียบก่อน
จั่งว่าอ้ายก็อุกอุกอ้ายใช้บ่เป็นคือกัน
เฮาเฮาก็ยังบ่เคยใช้เนาะ
แม่นของอ้ายก็ยังบ่ถูกเด้
ว่าน่ะเพิ่นก็ซื้อมาแล้วก็เพิ่นก็ซื้อมาฝากคือกันแต่ว่าใช้บ่ถือ
แบบนี้บ่
แม่น
แล้วเฮาก็เสียบตัวนี้เข้าบัดนี้
ตัวนั้นพร้อมนะ ตัวนั้นใช้บัดนี้
นี่ ล้มบ่
ได้บ่
ตัวตัวนั้นใช้ตัวนั้นใช้
อู้สิแหละพี่น้องเอ้ยเอาตัวนี้บ่
บ่แม่นบ่แม่น
ตัวนี้บ่มันบัดนี้
แม่น
เอาลาตี
ได้บ่ อ่ะ
คือบ่ลมนะ
บ่แม่น
เอาเสียบบ่ถูกบ่จัก
ฮะ
ฮะบ่
บ่เข้าเอาอันนี้ได้สักคือหลายหู
บ่แม่นแล้วซะ
มันบ่ได้
อยู่มันยังซะนี่
เลือกเบิ่งเลือกเบิ่ง
คือหลายแบบหลายอันนี้อยู่
โอ้ยใช้บ่เป็นไว้ให้ผู้ใช้เป็นเด้
เออไว้ให้พามีเฮดเดอร์นั่นแหละนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเพเด้
อ่า โซ่เปิงลาตีมีคือมีหลายแบบแท้
เออลองซบเบิ่งตัวนั้นก่อนจั่งเอามาใส่โทรศัพท์บ่
อืม
บ่บ่พาว
บ่ตัวนี้
เราลองซบอันนั้นก่อน
โซ่อันนี้บ่
อืม
แม่น
นี่
มันมีหลายหัวเนาะเราก็บ่รู้
<laughs> อู้สิแหละบ่แม่นเจ้าของเพิ่นพี่น้องเลย นี่
ได้บ่บัดนี้
อันนี้เขาลมอยู่บ่
จั่งว่า
คือบ่บ่ลมอีกเนาะลาตีเนาะ
เฮ็ดแนวใด
เอ้า
เออ เออสิบ่ได้แล้วแบบนี้แล้วลาตีสิบ่ได้แล้ว
สำลีแม่มะพร้าวเนาะ <laughs>
มาพากันนั่งแย่งติ ฮะ
เอาบ่ถูก
บ่ถึกบ่ถึก
เอาสิเจ้าเสียบเมื่อกี้นี้เด้
ถึกแต่สีดำสีนี่บ่ถึก
เจ้าก็ลองเสียบก้นให้น้องเบิ่ง
คนน่ะมันบ่ได้ที่ ฮะล่วง
เออ
ฮะ
มันบ่เข้ากัน
บ่เข้าบ่เข้าบ่ได้
เฮ็ดเฮ็ดอะไรบัดนี้
จั่งหวะเจ้าก็บ่เคยใช้บ่ บ่เคย
อืมมีคนบ่เป็น
มันยังคือมีหลายบอลเสียบแต่ว่ามันเสียบอย่างเต้าอ่ะ
โอ้ยสิเสียบหยังมันได้แล้วก็
เบิดเท่านี้ติ
อันนั้นสกัวเด้เออ
มันคือบ่แรงขึ้นพื้นขึ้นไฟซะเนาะว่าได้
เอาไม้ออกมาบัดนี้เอาไม้ออกมาแล้วเปิดลองเบิ่งมีเปิดบ่แต่เก่าคือแดงเนาะเปิดเสียบเขาเนาะ
หรือว่า
เราต้องเปิดตัวนั้นก่อนบ่
ได้ไหมเปิดไหมเปิดแล้ว
นี่ได้นะนั่นน่ะเปิดแล้วนี่
มีสองอันเนาะ
มีไพ่บ่
ฝากแท้ ฝากแท้
เปิดแล้วเนาะอันลาตีบ่เปิดกินนี่
เปิดแล้ว
เปิดแล้วบัดทางนี้
ทางนี้มันได้
โอ้ยบ่ได้ต้องถาต้องพามีมาเฮ็ดให้
นะเออสิแล้วพี่น้องเลยบ่เคยได้เนาะแบบนี้แหละเฮา
เฮาเฮ็ดไปย้านมันบ่ถูกเด้
แม่นๆไว้ให้พ่อมีเฮ็ดจังใดก็
จั่งใดก็ไว้ให้ทางอ้ายเฮ็ดให้
หักลมอยู่เรื่องลมนี่เนาะ
ได้
ได้อยู่แต่ว่ามันเปิดจังใดเฮาบ่ฮู้อันนี้
คือสิได้บ่ เดี๋ยวผู้เพิ่นใช้เพิ่นรู้ดอก
ปิดแล้ว
แม่น
แต่ของอ้ายนี่บ่ได้จักดี้ได้
แม่น
มีมีแนวเสื่อมอยู่ที่เนาะ
เสียบบ่ได้จักอย่าง
เนาะต้องต้องมีบอลเปิดบ่จักอันนี้นะ
มี ก็มีแนวเชื่อมหั้นแหละเนาะ
เปิดนี่
ต้องมีแนวเชื่อม
เขานี่บอล
คิดว่าน้องราตรีเคยใช้อะไรได้
โอเคจ้ะ
เออบ่เคยใช้คือกันซั่นเนาะ
อ่ะตัวนี้ยังบริปิดบอก ปิดแล้ว
<laughs> พากันเอามาแล้วก็พากันใช้บ่เป็นพี่น้องเลย พอดีว่า
อ้าว
ทางลุงเนาะทางลุงซักอยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละเพิ่นมา
ยังหุ่งอยู่
หึ แม่นบ่
จักครับ
หุ่งอยู่
คงอยู่บ่
เนาะเขาเขาไปแล้วมันหุ่งอยู่
อ๋อมันสากได้ละเต
บ่
ยังมันสากอยู่ในนี่ในตัวได้เนาะ
สากเอง
สากเราก็ไปเสียบต่างหากไว้นะ
แล้วเสียบแล้ว
มีมีหัวสายสากแบตเราเสียบ
หลังจากนั้นแหละมันจะมีไฟอยู่ในนี่เด้นี่เด้บอลสากไฟนี่
อืม
มันจะ
กระทั่งทางเพิ่นก็บ่รู้คือกันเลาก็บ่เคยใช้แต่เลาก็ซื้อมาให้
เรา แม่เราก็บ่เคยใช้ แต่ว่าเห็นทางน้องพามีเพิ่นบ่มีไม้บางหันเด้
ตอนนั้นไม่คนเพ
แม่นเพิ่นก็เลยซื้อมาซื้อมาฝาก ซื้อมาแต่ต่างประเทศพุ่นได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นได้อยู่ฝั่งไทยนี่เนาะ
แม่น
มาแต่ประเทศนะแคนาดาพุ่น
แคนาดา
คิดอะไร
อืม
<laughs> แคนาดาพุ่นมาแต่ไกลขี่
ไก่เนี่ย
แม่น
ยนต์มาเท่าใดอันเที่ยว
อืม
มาข้ามเท่าใดประเทศได้ <laughs> พอดีมาทางเฮาก็ใช้บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ถ้าเป็น
แล้ว
Samsung แม่นหยัง
อันใด
iPhone น่ะถูกเนาะอันนั้นเนาะ
ไอโฟน คือน้องพามีนี่คือสิถูกเนาะ ของเรานะเราเราใส่หยังรุ่น
เจ้าของลาวเจ้าของลาวรุ่นหยัง
ไอโฟน บ่
คือกันกับแบบของเฮานี่แหละ
เออของเจ้าเป็นยังไง
Android คือกัน
Android
แต่ว่ามัน iPhone เนี่ยก็เลาเว้าว่าเชื่อม Android ได้คือกันมันใช้ได้สองระบบเลาว่าซี้ ทางอ้ายเลาว่า
อืม
เลาว่ามันใช้สองระบบเขาก็บอกเลาหั้นแหละเลาก็บ่รู้คือกันเลาบ่เคยใช้
มาบ้านน้องราตรีพี่น้องเอ้ยครั้งแรกป้าเงียบเงียบอะไรนะ
เงียบดีเนาะ
ไม่เคยได้ยินเสียงยังเลย
บ่ได้ไปหาเฮ็ดปวกบ่เฮ็ดปวกบ่ได้ออกบ่ราตรี
เออสบาย
เฮ็ดปวกน่ะบ่ออกมีแต่หน่อไม้ลายกับหน่อไม้สังไผ่เลย
อืม
อืม
ส่วนหลายเพิ่นก็ไปหาหน่อไม้
ไปตลาดนี่ยังไม่ได้ไปตลาดใดตักแปะมันบ่
ลักแปดนี่แหละ
โอ้
ละลายกับไปลักแปด
พอดีว่าเมื่อนี้กับมาส่งหลานสาวสิขามฟังไทยจะมาแวให้ราตรีเลยว่าซั่นนะ
อืม
ทีแรกก็ว่าสิไปให้อันนะพามีอยู่เฮือนบ่เทศหากบ่ค่อยให้พบเพิ่นนะ
โดยบ่ค่อยอยู่
เพิ่นมาค่ำเนาะตอนแรงก็ได้
อ่าบางทีมาพี่ก็ประมาณหกเจ็ดโมงเลย
อ่า
เพื่อสิฮอด
เพราะว่าทางเฮาก็บ่ค่อยอยู่เฮือนหั้นนะเลิกโรงเรียนแล้วก็ไปนา
เป็น แม่นบ่ค่อย ก็เลยบ่พ้อกัน
บ่ค่อยพบเพิ่น
ทั้งทั้งพามีมาค้ำแหน่แบบซี้เราก็บ่เห็นกัน
กับย่านเพิ่นยากแน่หั้นนะก็เลยมาส่งหลานสาวแล้วก็ไปแวะราตรีเลยว่าซั่น
อยากมาเบิ่งตัวเป็นๆบ่
<laughs> อาก็เห็น
เห็น
ตัวจริงพี่น้องเลยน้องราตรีนี่ก็โอ้เป็นสาวเลยวันนี้ แต่ก่อนน้อยๆนึงเห็นในคลิปนะ <laughs> เห็นเพิ่นดุเฮ็ดทานได้เพิ่นนี่
นี่ถมอยู่
อืมโดยยังบ่ทัน
ประประกบ
เฮ็ดอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
เฮ็ดอยู่ยังบ่ทันขวัด
อยู่
โอ้นี่ใส่บ่จะเฮ็ดทาน
หม้อ
ในน้องเด็ก
เอาเผาแล้วแล้วบ่นั่นน่ะ
แม่นแล้วแล้วแต่ว่ายังบ่ทันขวัด
อืม อันนั้นบ่ต่อทานจ้ะนะ
โดย
โอ้เก่งแท้
ขายขายสอบเท่าใดเดี๋ยวนี้ฮะ
อันเพิ่นขายแถวนอกน่ะสอบหนึ่งสามสิบ
อันนี้เขาแล่นมาเอาเองบ่คือเจ้ายู่ใส่ล้อไป
เพิ่นมาซื้อเองเด้
เออ
โอ้
อันช่วงนี้นะขายถ่านดีอยู่แต่ว่าแบบหาใหม่นี่ยาก
แม่นแม่นแม่นช่วงนี้ดีแล้ว
หักไม้แรงยากเนาะ
โดยส่วนหลายก็ซื้อเอา
ซื้อเอาไม้แล้วก็มาอันเผา โอ้
คือน้องราตรีนี่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วว่ะ
บ่มีนาย
บ่มีนาบ่
อาชีพ
<laughs> สบายเลยเนาะบ่ได้เฮ็ดนา
อาชีพเผาถ่านอย่างเดียวเนาะ
โดย
อืมทางงานไม่เท่าอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่นะ
มันก็บ่ปานใดแหละแบบแต่ละมื้อบางทีกินข้าวบ่แซ่บอิหยังแบบตามประสาคนเฒ่าเราเนาะ
อืม เออ แล้วนอนบ่ซั่นเดี๋ยวนี้นะ
แม่นแม่น
นั่งลิ้นใน
เออ
โดยกาจากนี้ก็น้องน้องอาร์ตี้กาสิขอขอบคุณขอบคุณทางอ่าลุงเพิ่นเนาะอ่าขอบคุณขอบคุณแทนอ้ายพามีเพิ่นเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็บ่อยู่
เออ อ่าโดย โดย
โดยกาขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางลุงซักเนาะที่อ่าผากไม้มาให้อ้ายพามีก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะโดยก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะสา
สา
ส
ธุ
ธุเนาะ
าธุเนาะ
โดย
อ่าทางน้องละตีเพิ่นก็ได้ให้พรแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะให้พรทางลุงเพิ่นก็มากับพอดีบ่พบทางน้องพามีเพราะว่าเพิ่นเวียกหลายพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย โดย
ก็คือเห็นแหละพามีก็ได้ไปพุ่นไปพี่พี่น้องเอ๋ย <laughs> จังหน่อยนี่ก็เฮงสิได้เป็นนักร้องนี่โอ้เฮงสิบ่มีเวลาเวลาเลยเนาะ
แม่นนะ
ก็ส่วนหลายก็ สิได้ออกไปในทางนอกว่าซั่นซะเนาะคือพามีนี่นะ
โดย มันก็บ่ค่อยอยู่เรือนปานใดดอก
แม่นโอ้
มาก็มาค่ำ
ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะให้น้องราตรีก็ได้เนาะนางเนาะ
โดย
<laughs> จังใดก็มอบให้อ้ายเพิ่นแล้วก็ถ้าว่าเจ้า อ่าบ่มีก็ว่ากับอ้ายเพิ่นเจ้าไว้ใช้ก็ได้อย่างซั่นนะเพิ่นก็บ่ได้ว่าจังใดดอกผู้ใหญ่เพิ่นก็
โดย
คิดเห็นใจเบิดสุขุสุคนเนาะ
โดย
เพิ่นก็ อ่าอยากให้ทางน้องพามีเพิ่นแหละเพิ่นว่าบ่มีไม้บางซั่นนะบางหันน่ะเนาะเพิ่นก็เลยซื้อมาฝาก
โดย
แต่ก็ บ่มีเวลาเวลาเพิ่นเพิ่นมาอยู่แต่ว่า เวลาสั่นแห้งเนาะบ่น่ะเนาะ
แม่นเพิ่นมาสามมื้อ
มาเฮ็ดโรงทาน แจกอานาของอยู่ของกินให้น้องๆนักเรียนแหละอยู่โรงเรียนแม่น้องมินตาแหละ
โดย
ก็ เวลาสั้นๆเนี่ยก็เลย เพิ่นก็เลยฝากไว้มีโอกาสแล้วก็ไปมอบให้ทางน้องเพิ่นในเด้อว่าซั่นนะ <laughs> โอเค พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็ทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนนะบ่นาเนาะ
โดย
ก็สิได้ไปส่งทั้งหลานสาวต่ออยู่ขัวมิตรภาพไทยลาวเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็มาฮอดนี่ก็ทางเฮาก็ต้องขอแสดงความขอบคุณขอบคุณทางราตรีเด้อนางเด้อ
โดยขอบใจเอื้อยน้ำเด้อที่อันเอามาให้เนาะ
ที่เสียสละเวลาโดย ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางลุงซักน้ำเนาะที่ อ่าไว้วางใจทางแม่น้องมินตาได้เป็นสื่อกลางสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะก็ขอให้ลุงจงยินดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ อ่าเฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้าบ่ว่าเฮ็ดบ่ว่าจะเฮ็ดกิจการเฮ็ดงานอันใดก็เนาะ โอเค พี่น้องเอ่ยก็ขอขอบคุณขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่สุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ วันนี้ก็ จะได้ขอจบคลิปพร้อมกับน้องราตรีแหละเนาะ
โดย
โอเค พี่น้องเอ๋ยไว้พบกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีี